โอ้โหนะนกน้อยกำลังกิน น้ำหวานจาก ดอกของ ดอกเงาะงามหรือว่าผู้อมรนะ เนี่ยเดี๋ยวตัว น่ารักมากๆเลย หาดูได้ยากนะแบบนี้ ตัวเล็กๆปากแหลมๆนะ เดี๋ยวเป็นไงฮะดูท่าทางนี่ เกาะละนี่ เกาะข้างบนเลยเจ้านกน้อยฮะ ดูดกินน้ำหวานกับดอกเงาะงาม ปากเล็กๆกับ เกสรดอกไม้เล็กๆนะ นั่นนะสองตัวเลยทีนี้นะช่วยกันดูดน้ำหวาน นี่ อร่อยเลยแหละเขา เนี่ย ธรรมชาติของเรานะ น่ารัก มีดอกไม้ก็ต้องมี นกมีแมลงนะ ไปแล้ว นี่แหละพาชมธรรมชาติดูเจ้านกน้อย หากินน้ำหวานกับ ดอกเงาะงาม